สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมเด็กๆอีกเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆซนๆนี่นะคะ ลูกแมวค่ะ ลูกแมวจอมซนสามตัวนะคะ เอาดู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  ซนมากๆเลย เร็วเล่นรู้จักเหนื่อย ฮะลูก โอ้ดูดูเขาปีน ปีนเก่งมากเลยนะคะเนี่ย ดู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 จะให้ดูเขาปีนดูดู ปีนผ้าม่าน ดู ดูสองตัว สองตัว ตัวนู่นอีกตัวหนึ่ง ดู <laughs> ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยลูกลิงหรือลูกแมวเนี่ยอะ อะดูแต่ละตัว โอ้โห เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป สนุกกันใหญ่ นี่ออกมา ออกมา เร็ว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  ออกมา นะตัวสีดำ ตัวสีดำ ไข่เยี่ยวม้านะคะ ตัวนี้ ไข่เยี่ยวม้า ตั้งชื่อให้ใหม่นะคะ มีคนบอกว่าให้ชื่อไข่เยี่ยวม้านะคะ ตัวสีดำนะคะ ตอนนี้ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เยี่ยวม้า <laughs> ไข่ ไข่เยี่ยวม้า ตัวนู้น ตัวนี้ ตัวนี้ไข่ดาวนะคะ ตัวนี้ไข่ดาว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโซนโซนโซน โซนโซน ตัวนี้แม่นะคะ ไข่มุกนะคะ แม่ไข่มุกกับลูกๆ โอ้ย ดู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 ไข่เยี่ยวม้า <laughs> ไข่เยี่ยวม้านะคะ อ้าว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 แม่ อ้าวแม่ แม่ฟัดลูกแล้วแม่ แม่ฟัดลูกแล้ว ดูดูชนละมุนความชนละมุนนะ อย่ากัดสายไฟ นะ ไม่เอาไม่เอา ไม้เรียวอยู่ไหน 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 <laughs> ซนมากเลย เออจะเปิดประตูเหรอ ฮะ ไข่เจียวจะเปิดประตูเหรอ หืม ไปมุด ไปมุดเข้าที่ไปอยู่หลังประตูอีกแล้วสองตัวนะ ชอบไปอยู่หลังประตู เนี่ยไข่มุกหนูลูกหนูเนี่ยลูกหนูดื้อมากเลยเนี่ยนั่นนั่นเล็บติดแล้ว เล็บติดแล้ว อุ้ย เล็บติดแล้ว ออกได้ไหม ออกได้ไหม ฮะ เราสองตัวเนี้ยเล่นกัน เอาเอา เอาเอา กำลังซนกำลัง <laughs> เล่นสนุกกัน หายเล่นเบาๆนะ เล่นเบาๆนะ ไข่ดาว ดู <laughs> ดูเจ้า ดูไอ้เจ้าไข่ไข่อะไรนะ <laughs> ลืมแล้ว ไข่เยี่ยวม้านะคะ ไข่เยี่ยวม้า <laughs> อ้ายไข่เจียวทำอะไร ไข่เยี่ยวม้า หรือไข่นิลนะคะ โอ้ยโอ้ยตกใจ ตกใจกันเอง ว่าไงไข่มุก ลูกใครอะดื้อจังเลยเออดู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 วิ่งวิ่งไปหาลูก ไอ้ <laughs> ไข่มุก ดูเขาฟัดลูกเขา เบาๆลูกเบาๆลูก เบาๆลูกโอ้ย ดุลูกเออเอาดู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  ความชุลมุน ทั้งแม่ทั้งลูกเลยดื้อเหมือนกันเลย แม่ก็ดื้อลูกก็ซน ฮะ โอ้โอ้ดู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  ไข่มุกเขายังเด็กมากเลยนะคะไข่มุกเนี่ย เขาท้องตอนเขาท้องเนี่ยไปหาหมอหมอบอกว่า อายุเขาประมาณ เจ็ดหรือแปดเดือนนี่แหละยังไม่ถึงปีเลยนะคะ โอ้ยดูดูดูฟัดลูก ฟัดลูก <laughs> นะลูกหนีเลย อ้ายไข่ดาวหนีเลยอะลูกฮะ แม่เล่นแรงใช่ไหม อีกตัวหนึ่งหายไปไหนละไข่เจียว ไข่เจียวหายไปไหน ไข่เจียวไปไหนละ เล่นลูกบอลแล้วเล่นลูกบอลกันเร็ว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 ออกมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นลูกบอลไหมเนี่ยเนี่ยเล่นลูกบอลไหมโอ้ยชอบไปอยู่ข้างหลัง ประตู เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว เล่นลูกบอลไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นลูกบอลไหมเนี่ย เล่นลูกบอลไหม งงงง งง มาออกมาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนู้นตัวนู้นจะปีน เดี๋ยวเขาจะปีนมาแล้วนะ เอาเอาตีกันอีกแล้ว <laughs> เอาตีกันอีกแล้ว เหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ยเหนื่อยแล้วเดี๋ยวตัวนี้เหนื่อยแล้วเนี่ย นี่ไข่เยี่ยวม้าเหนื่อยแล้ว ไข่เยี่ยวม้าเหนื่อยแล้วฮะ ไข่เจียวไข่ดาวเหนื่อยหรือยัง ฮะ นิ่งเลย นี่แม่ แม่อยู่ตรงนี้ เอา ลูกกับแม่แม่เยอะอยู่ฝั่งนี้ลูกอยู่ฝั่งนี้ ออกมาออกมาเร็วเร็วเร็วพากันออกมา ไข่เยี่ยวม้าโอ้ยไข่เยี่ยวม้าออกมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวไข่นิน นินนินออกมาออกมา เอาพากันไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะซอกประตูน่ะฮะ มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว <coughs> แม่นั่งงงเลยลูกดื้อลูกซน อ๋อทำไมลูกอยู่ตรงนั้นน่ะ สงสัยจะเหนื่อยแล้วหมดแรงแล้วนะเหนื่อยแล้วโอ้ยตัวนี้ <laughs> เนี่ยค่ะชอบวิ่งไปอยู่ตรงนี้นะคะซอกประตูเนี่ย หลังประตู อันนี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวพาไปนอนแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปนอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปีน เดี๋ยวเขาจะปีนเดี๋ยว อ่ะอ่ะพาลูกออกมาเร็วไข่มุกพาลูกออกมาเร็ว อ่ะอ่ะมามาพาลูกออกมา อ่ะอ่ะ พาลูกออกมาเร็วแล้วพาไปนอนแล้วไปไปพาลูกไปนอนแล้วนะ พยายามจะปีนโอ้ตีกันอยู่กับตอนนี้นะคะ <laughs> ไม่น่าละ ไม่น่าละอยู่ตรงนี้ โอ้ย เอามานี่แล้ว โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะโอ้ยดูดูสองตัวนี้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ